การเรียนรู้ที่ สี่ พลังงานความร้อน เรื่องการใช้เทอร์โมมิเตอร์ ชั้น ม หนึ่ง จุดประสงค์การเรียนรู้ ด้านความรู้ หนึ่ง อธิบายถึงหน่วยวัดอุณหภูมิของสารได้ ด้านทักษะกระบวนการ สอง ใช้เทอร์โมมิเตอร์ในการวัดอุณหภูมิของสสารได้ สาม ด้านคุณลักษณะ นักเรียนมีความสนใจใฝ่รู้ในการศึกษา มีความกระตือรือร้น และรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ ห้า อี ขั้นที่หนึ่ง ท่านสร้างความสนใจนะคะ ครูถามคำถามเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนคิด ความร้อนมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตอย่างไร สอง ครูนำน้ำสามชนิดมาวางไว้ที่หน้าชั้นเรียนดังนี้ อ่างน้ำใบที่หนึ่ง น้ำอุ่น อ่างน้ำใบที่สอง น้ำอุณหภูมิห้อง อ่างน้ำใบที่สาม น้ำใส่น้ำแข็งค่ะ ครูตั้งประเด็นคำถามเพื่อกระตุ้นความสนใจของนักเรียน น้ำในอ่างมีอุณหภูมิเท่ากันหรือต่างกันอย่างไร ครูถามคำถามนักเรียนว่า เพราะเหตุใดเมื่อเราจับสิ่งต่างๆ เราจึงรู้สึกร้อนเย็นแตกต่างกัน ครูให้นักเรียนแบ่งกลุ่มออกเป็นกลุ่มละ สี่ถึงห้า คน คละตามความสามารถ แล้วให้แต่ละกลุ่มวางแผนและแบ่งหน้าที่ค้นคว้าความรู้ เรื่อง เครื่องมือวัดอุณหภูมิ จากหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ ม หนึ่ง เล่มสอง นักเรียนแต่ละกลุ่มผลัดกันเล่าเรื่องที่ตนได้ศึกษาให้สมาชิกในกลุ่มฟังเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล นักเรียนแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนออกมานำเสนอผลการสืบค้นข้อมูลหน้าชั้นเรียน ครูเสริมข้อมูลหรือความรู้เพิ่มเติมให้กับข้อมูลที่ตัวแทนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอและแก้ไขให้ถูกต้อง ครูและนักเรียนร่วมกันอภิปรายผลจากการปฏิบัติกิจกรรม โดยใช้แนวคำถาม ครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่มศึกษาใบงานที่หนึ่งเรื่องการวัดอุณหภูมิ ครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันทำการทดลองเพื่อวัดอุณหภูมิน้ำในอ่างน้ำแต่ละใบ ตามขั้นตอนที่กำหนดให้ในใบงานที่หนึ่ง เรื่องการวัดอุณหภูมิ บันทึกและสรุปผลการทดลองลงในใบงาน ครูและนักเรียนร่วมกันอภิปรายและสรุปผลการทดลองร่วมกัน ครูให้นักเรียนร่วมกันสรุปความรู้เรื่องเครื่องมือวัดอุณหภูมิและการวัดอุณหภูมิ การวัดและการประเมินผล ด้านความรู้ หนึ่ง อธิบายถึงหน่วยวัดอุณหภูมิของสารได้ วิธีการวัดผล การตอบคำถามและตรวจใบงาน เครื่องมือวัดผล แบบประเมินการตอบคำถาม แบบตรวจใบงาน ได้คะแนนในระดับดีขึ้นไป ผ่านเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบห้า ด้านทักษะ สอง ใช้เทอร์โมมิเตอร์ในการวัดอุณหภูมิของสสารได้ วิธีการวัดผล สังเกตพฤติกรรม เครื่องมือการวัดผล แบบประเมินการปฏิบัติการ ระดับคุณภาพ สอง ผ่านเกณฑ์ ด้านคุณลักษณะ สาม นักเรียนมีความสนใจใฝ่รู้ในการศึกษา มีความกระตือรือร้นและรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย วิธีการวัดผล สังเกตพฤติกรรมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เครื่องมือการวัดผล แบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้คะแนนในระดับดีขึ้นไป ชิ้นงานปฏิบัติการเรื่องเครื่องมือวัดอุณหภูมิ ชิ้นงานที่สอง ปฏิบัติการเรื่องการวัดอุณหภูมิ